ฮัลโหลฮัลโหลพนักงานมาหรือยังอ่าคือบ่เห็นมีพนักงานมา ข้าวจี สวัสดีข้าวจี ฮะ ไอ้ข้าวจีไอ้โอ้ยเป็นไดมานั่นเจอเพื่อนมันนะฮะ ฮัลโหลข้าวจี บักหน้าบักบักน้อยๆเฮ้ย ข้าวจีเอ้ยรับสมัครคนงานนะคะเอาใส่ เฮ้ยพนักงานหายไปใส่เบิดมาดิเหรอ ยังไม่ทันมาเก้าโมงเลยนะ แปดเก้าโมงเลยยังไม่ทันมาอยู่ สาธุ เฮ้ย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 ข้าวจี เออข้าวจีกินข้าวหรือยังข้าวจีพอแต่เออเฮ้ยเนาะเอาเอาเอาข้าวจีคอย เนี่ยบ่ ข้าวจียังเต็มโตอีกแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเบิ่งด้วยน่ะ แม่นมัดเต็มโตอีกแล้วบ่ เออเออใส่ใส่เพื่อนเธอไปไหนอ่ะไอ้ดำไปไหน ฮะ ฮะ ดำไปใส่อ่ะ
เฮ้ยลางกูปูกูปูเออ
เอาเอาบักข้าวจีเออ กินข้าวกินน้ำอาหารเม็ดก็บ่อยากแล้วสูนี่
เออ
แล้วเฮ้ย
เออไปโจ้ยว่าแกอันแบบนี้ไม่ได้กี่ไหน
ฮะ ไปอีก
อ่ะเนาะอ่ะเนาะเริ่มชอบเลยฮะเรายิ่งให้ละเอายิ่งเลยสอง
ไอ้เยอะ ไอ้เยอะ เออว่าจะสั่ง มีมีมีผ้าสีชมพูไหม
ก็รู้
ผ้าสีชมพูอ่ะ
อืมพูดกันเนาะ
ก็ โอ้ยตาสุดเลยเฮ้ย ก็คือเจาะสุดเอาไปโลน
อืม
โอ้ก็สมัยสมัยนะ โอ้เสื้อตัวนี้ยืมใส่จักเฮ้ยนี่ไงเสื้อนี่ เฮ้ยข้าท่านี่เนี่ย ยืมใส่งานปาร์ตี้ไป
โอ้ นี่ละ เออตะกด
งานปาร์ตี้ชมพ
ยี่โลดู เจ๊
สี เอามากระโดด
มาดาม
นี่นะ
อันละชื่อ
ใส่ไหม
อ๋อมาดามเยอะพอดีแหละแมทขนาด
โอ้ ยสวยนะ ป
เออกี่ไม้คือ
มันน่าดึงมันโต
าทุ
แล้ว
อยู่
ค่ะมีคนเอา อันนั้นเสยติงลิง ก็สวยอยู่นะแต่ไม่เหมาะกับมาดามพงพูนะคะแบบนี้
มาดาม
สีชมพู ลองดูนี่นะ
โอ้โห
อืม
สีเขียวก็มี
สีเขียว
ตู้สีเขียว
โอ้สีเขียวก็มี
ไม่ดี
นี่บู๊ไม่ยากเลยสุดปลาจิโถนี่ดิ กระโปรงประขาดแต่กระโปรงกระโปรงแล้วเย็บแบบธรรมดาก็ได้จะไปงานปาร์ตี้เขาว่าจะบอกให้ใส่ชุดสีชมพูปลายปลาโท เออสีชมพูเหมาะกับเราหรือเปล่า
สี
เหมาะนะไม่จบ
นี่กับชมพูเหมือนกันละนี่นา
สีฟ้ากี่กี่ไหมเอาไป
ชมพูคือกันล่ะ
อืมมา
โอ้
อืมเจาะตรงหุ่นกันล้นกันดังล้นน้ำต้องตรงหุ่นดิ
สวยหมดเลย ฮะไหน
โอ้ตรงหุ่นดิ
โอ้ในหุ่นคุณวสัน
หุ่น ก็เลือกอีตัวไหนเลือกเจาะหุ่นกันดังไงไง
จริงๆก็ไม่ชอบสไตล์นี้เท่าไหร่หรอก แต่ว่า
เบอร์หัวหน้าตัวจะแวกมาโตอยู่นะ
ดู อ่าหัวหน้ามักอีก
หัวหน้ามีก็หาที่ไหนฮะ
อืม
โอ้ยไม่เหมาะกับเราหรอกนี่
โจะเซ็กซี่อะไรโจะ
นะ
ไม่กลางกว่า
ไปนี่เด้ ไม่ใหญ่นี่เด้
ชะโล่นกว่ามามา
ฮะ
เฮีย
<laughs> ไม่ใหญ่นี่เด้
ระยะจะเกินเดียว
อืม แต่ได้ใส่ big size ได้ใหญ่เขานี่เด้
อืม
พวนเบิ้งข้างหน้าบน big size ไปเลย
ชมพูนั่ง ชมพูตัวไหนอ่ะน่ะ
<laughs> เงยไปนะ
นะ ชมพูตัวหมอว่า
สพูดมากระเบื้องเราก็มันก็เจาะเลยแต่เรามีบี
อ๋อชมพูนี่แหละดอก
กี่แลดอกกี่
นี่
แม่กี่แรงไล่ไม่โจะติ๊งติ๊ง
ฮะ ตัวนี้เหรอ ลายดอกตัวนี้เหรอ
ชมพูตัวไหนล่ะ
เออ เออกี่แหละ
อ๋อเหรอ เออเป็นกระโปรงแบบนั้นก็ดีนะแบบ
แจ้งกันไง
อ่าอันนี้นี่อยู่ดู
นะ ไม่เป็นไร อีตะมืดเลย
ดึงยางอืม
ในละมือกีเมียในละในกีฬาเจาะช่วงในกีฬา
กัน โตอีไม่ ห้าโตบาซี
ปะโถซาใส่พวกนี้
เออวิบเจอเจอกีฬา
พวกดัง ยาง
เออ กระโปรงที่ไหนแต่ว่า
บาโตก็ตะกี้แหละพวกเกี้ยวเออแน่แน่แน่
อ่อนแบบง่ายๆกี่กีฬากี่เมียละ
เออแล้วปาร์ตี้โซ่เราเออเราเป็นเนื้อหน้าเลยเนาะ
แม่กี่ลูกยะยะ มีสีชมพูสีในจะกับสีม่วง
เออ
อันไปออนแบบโบริ
วิบเจอจึงเจอแต่ละ
อิด เยี่ยกี่ก็อิดแบบสีผู้แบบโอ้แบบสมุน
ก็คือว่าอยู่
ได้
โอ้อตัวก็บุญเลยเนาะหนู
บึ๊บ เดี๋ยวเบิ้ลให้เจาะซองสนายอยากลองเอิด
อ๋อ
เอาแบบว่าใส่แบบวิววิวไปไปโอ้เอา บูบืด
เออชมพูไปไปชมด้วยไหน
เอาชมพูคือกันเอาแบบบางๆเลยมีส่งในก็มีส่งในอยู่ปะ
เออ โอ้
มีกางเกงในอยู่
อิ
มีช่องใน
วแต่จะครัวเว้ย นี่เขาจีนะเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาจีเนี่ย
เตะ รอบเลย
บึ๊บเดือดจบบ่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็สลบสกินเรียกตื้อสลบ
เออนี่นะเจาะสีชมพูนะ
เออนั่นน่ะมัวไปตาอ่อน
บางบางเดี๋ยวช่วยที่มอสีผัวอะไรเนี่ยวะ
อ๋อมั่วอ่อนได้อ่อนเลย
โอ้โหอันนี้นะเจาะนะ เขาจะใส่แบบ
อ๋อ
เมื่อนั้นเขาจะใส่แบบที่เอาปิดปิดไว้ก่อน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาดามใช่ไหมี
พอท
มาดามโนซาดอ่ะ
เออแบบที่แถวไหนนะ
ปาร์ตี้ที่มามาดำซะไม่ปันตาลุกตัวเลื่อนลงเพียงมันหยอกื
อ ม
ใส่ชุดสวยๆบ่นะ ปกปกติก็จะไม่ใส่กระโปรงนะคะแต่ว่างานนี้
แรงที่เบที่เบตาอีกลูกไม่ดีนะแม่อย่าบุญ
อืม งานนี้ก็คือเขาขอให้เราใส่เราก็จะใส่ให้นะ
ให้ตาให้ตาอืม
เอาสั้นประมาณนี้ นี่แหละ โอ้ยสาวลำยองมาแล้วลำไยทำไม
ลำยอง
แน่แน่แน่
นี่
เหิมกะมาเหิมมาลำซิ่ง
โอ้ แล้วก็พัก
อืม
เอฟซีทำหาเหรอ
บางๆ เอฟ ซี ถามหาไหนสาวลำไย
อื มตาวะ
จะไปงานศพแวะมาก่อน
อ๋อเออไม่นะ
ที่มาที่มาเฮียศพอ่ะ
นี่
อะไรเอแซ่บไอ้ตะกี้อ่ะไอ้เดี๋ยว รักกันเหรอ
ที่มา น่ะต้อนรับอีกแล้วเขาจี
แล้วเขาจี้จะคึกขนาดปั๊มมาลำซิ่งตัวเธอเหมือนโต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 เฮ้อ
ฮะ ว่า ว่าแล้วถ้าสาวลำไยมาเลยเขาจีดีใจมากเลยนะคะ
เฮ้อโตละ ปอเงียบแตก
โอ้เหี่ยวจะแตกดิ คือคิดฮอดหลาย
พี่อะไรเนี่ยเจ็บ
เอ๊ะ
โอ้ย
อืมฮะ
มันก็อีซีแน่แม่หน่อย
โอ้ย
ฮะ
อีซีแน่
เออสิฮอดกระบื้นละ
เอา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 ติดทิมนะ
มาบื้น มาบื้นมากละ
ติดทิมนะ
อ่ะกินหมดมันไอ้สี่
เออ
เลียขนาดเลย
เออ
เออมันก็กินได้หมดกว่า
เลียขนาดเลยเลียขนาดเลย
อืมเดี๋ยวมาให้เจ๊สิแม่ง
เลียขนาดเลย เลียขนาดเลย
อืมสาวละ
เบิ่งเห็บโอ้ยเห็บดิ
ตอนนอกบื้น มันเศร้าตัวละโจะ
โอ้ยเห็บดิ
อืม
แต่มันทิมให้นี่
แบบเรียบๆละไม่ต้องบือว่า
เอามาทิมให้ดู
โจะมันแป๊บ
นี่คนส่งส่ง
เอ้ย
เอออันนี้
เอ้ยเจ็บเจ็บ
เออจังหวะกระบื้น
เสียเยอะไปกูตัวที่จะมาไอ้บุ้งอยู่กัน
มาเด้อ เด้อ
ท่านยี่ก็มาส่งส่ง
เนาะเห็บเอาเห็บ
แม่น่ะส่งเป็น
ไปใส่อะไรเห็บมากิน
ทำงี้นะ อิสระนะ
อืม
ชมสไนเลยเจอเด้อ
อืม เบิ่งเห็บนี่โอ้ย
ฮะเห็บลายอีกเยอะ
อืม
เนี่ยอย่าเพื่อเจอ
เฮ้ย
อุ้ย
ไหนมาดูดิ
บอบางนี่เบิ่งทางหลังมันนี่อ๋อ
ปอมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วเนี่ย
อืม
มันขึ้นน้ำหลัง
เต็มเลยเดี๋ยว โอ้ยบทไม่ได้ผ่าน เดี๋ยวถ้าไม่ลืมมาซื้อยาหยอดมา
อืม
เดี๋ยวจะสั่ง
เออติมะแบบลุงกับเออติมะงานศพ
เออ
บอกก็ไม่ได้
ไปอีก
เออ
เดี๋ยวจะสั่งยานะคะยายาที่มันเป็น
แม่มาดีเลยแม่ได้
อันนั้นอ่ะเดี๋ยวจะแบ่งมาให้เขาจีอยู่
อืม
ตัวเราใช้แค่นิดเดียวนี่คือว่ามันคุมได้ทั้งคอกนะ
บอเบิ่งน้ำคาม มันเริ่มจะโตอันนี้เริ่มจะเนี่ยเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งก่อน
เริ่มแล้วเนี่ย โอ้โอ้ตายแล้วกดแล้วเมื่อยกว่าจ้ะ
แบบนั้นอันนี้อยู่ก็สั่งเดี๋ยว
กดตัวเองกว่าก็เด้
คุมได้ประมาณสามสี่เดือนห้าเดือนเนอะ
มันเริ่มน่ะดีฮะเนี่ย
โอ้จบแบบ
นั่นดีฮะเนี่ยเริ่มเนี่ยโอ้เริ่มเริ่ม
เอออืมอืม
มันไปทนแบบนี้นะแบบนั้นดีกว่าเดี๋ยวค่อยสั่งซื้อมาก่อน
อืมแบบนี้
โอ้ย
เด็ดนี่เห็บนี่
เจ้าแบบปวดยาก
บอไม่เริ่มเนี่ย
เจ้า
บอคึกขนาด
คึกขนองขนาดเจอสาวลำยองเลย
ขนาดอืม
ปวดว้าย
เออเออ ไม่คึกขนาด กว่าจะ
คึกจริงๆว่ะ
คึกเห็บมันนี่ มาเห็บ เอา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 
เอาเอา
เอาเอา
ไปลิกลีขนาดเลย
เอาเอาเจ็บเลยโว้ยเจ็บไม่ได้เลยโว้ยกัดนี่เดี๋ยวอ๋อนลังนี่นะ เห็บละ เห็บนี่นะ เห็บ
ปะเจอนะเพิ่นเห็นมานั่นน่ะเพิ่นย่าขนาดได้มุดมุดขี้ดินเลยบาดนี่แน่
เออ
โอ้
เอาพิสูจน์เลย
แสดงเพลงลำไยที่สุดแล้วน่ะเนาะ
เอออันนี้มันเจ๊เกินช่วยไป
อืมเนี่ย
บอมันเริ่มคันเลย
เขาเมื่อยเล่นแล้วเขาเมื่อยเลย
เมื่อยแล้วโอ้ย
เออไป เห็บเต็มตัวอีกแล้วอีพ่ออีแม่เอา
เออ
ทั้งเห็บทั้งมัดฮะ
ก็มักแต่ไม่ ก็มักแต่ไม่เชื่อฟรีมาไหนก็ดีอยู่
เนาะ
มาลำอนอยู่ป้อมสนองกระเตื้อไม่เสียปีกว่า
เจอละ
บ่มักแต่ไม่เสียปีอะพี่อาเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไปงานศพต่อก่อนนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเช้าๆนะคะ
เอิญนามาลำซิ่งเนี่ยโอ้
เยี่ยมสาวโรงงานสวัสดีค่ะ
ยไม่เสียปีเรา เลยมือสาเรา
นี่ยินดีต้อนรับนี่ ผู้ผู้ผู้ใดมาต้อนรับเบิร์ดปะนะ
โอ้
อะไรของเธอเนี่ย
ป้อมสมองมาให้
ต้อนรับเบิร์ดไผมานี่
ทำไมไม่มา
เออนะนะ
ไม่มีรถไม่มาฝนมันตก